ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday สองนะครับ ด่าน Murky Station นะครับ Deathwish Solo เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ พักนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้เล่น Payday เลยนะครับ แต่ว่าพอมีคนมาถามหาด่านนี้เยอะๆเข้าก็เลยทำมาให้นะครับ โอเค ภารกิจของด่านนี้ครับ ก็คือเราจะต้อง เอ่อ หาของ สี่ อย่างนะครับ ก็จะมีเทอร์ไมต์ มี เอ่อ เครื่องเชื่อมนะครับ มีฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไร การ์ดพนักงานนะครับ สี่ อย่างนี้ในการที่จะเปิดตู้รถไฟทุกรูปแบบ จากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยผมพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีประมาณอย่างน้อยสองหรือสามนะครับ สองถึงสาม อย่างที่จะอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะ เพราะงั้นเนี่ยตอนเริ่มภารกิจผมเลยจะลงมาที่ชั้นใต้ดินก่อนเพื่อมองหาของต่างๆนะครับ ลักษณะเด่นของด่านนี้ก็คือเจ้าของพวกนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใกล้ในระยะหนึ่งเนี่ยมันจะมีเสียงเพลงนะครับ หรือว่าเสียงเฉพาะของมันบอกนะครับ อย่างเสียงคอมก็จะเป็นเสียงติ๊ดๆๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเครื่องคีย์การ์ดอย่างเงี้ย ไม่ใช่เครื่องคีย์การ์ดสิที่ที่เขาวางคีย์การ์ดเอาไว้อะนะ มันก็จะมีเสียงเพลงนะครับ เหมือนกับเป็นเพลงวิทยุอย่างเงี้ย แล้วก็เสียงเชื่อมหรือว่าเสียงของเทอร์ไมต์ก็มีเสียงของมันเองเหมือนกัน ก็สามารถ เอ่อ ค่อยๆฟังดูได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้นะครับ สามารถลงมาแล้วก็เดินวนๆ อย่างที่เห็น ว่าผมทำเนี่ยก็เดินวนๆแล้วก็เข้าห้องครบสองห้อง
Guard, stay back.
มันมีแค่นั้นครับสำหรับชั้นล่างนะ ถ้าเกิดว่าหาชั้นล่างแล้วไม่เจอก็แปลว่ามันอยู่ข้างบนนั่นแหละ ขึ้นไปเดี๋ยวก็เจอเอง กลับมาที่คลิปครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะตามหาอีกสองชิ้นที่เหลือ ตอนนี้ของที่ผมได้มีสองอย่างแล้วก็คือคีย์การ์ดกับเอ่อฮาร์ดดิสก์ที่ได้เมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ในห้องเดียวกันเลยสำหรับตัวเครื่องเชื่อมกับเทอร์ไมต์เนี่ยจะอยู่ในเอ่อลังนะครับ หรือว่ากล่องที่อยู่ข้างๆกับคนงานเสมอนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเห็นว่ามีคนงานอยู่ก็สามารถหยิบได้เลยนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ตามหาคนงานอีกคนหนึ่งก็จะมีของชิ้นสุดท้าย
Careful, guard. Guard, stay back.
Look out, guard. Guard, stay quiet.
อันนี้เป็นคนงานคนสุดท้ายนะครับที่เราจะสามารถเก็บเทอร์ไมต์ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยได้ของครบสี่ชิ้นนะครับ สามารถเปิดตู้รถไฟได้ด้วยการแฮ็ก
Oi, guard, watch it.
เอ่อตัวแผงระบบนะครับ พอแฮ็กเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีประตูแบบที่จะต้องใช้เจ้าของสี่อย่างนี้นี่แหละ จะมีอยู่สองอันนะครับ จะมีอยู่สองเขาเรียกอะไรสองตู้รถไฟนะครับ ที่จะมีระเบิดอยู่นะครับ ระเบิดถูกแยกเป็นสองส่วนนะครับ อี เอ็ม พี นะ สองอันนั้นคือภารกิจของเรานะครับ แต่ว่าในอีกสองตู้ที่เหลือเนี่ยก็จะมีพวกอาวุธอยู่ ซึ่งเราสามารถเก็บเป็นเงินพิเศษได้นะครับที่ได้กับภารกิจ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามเก็บไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมหาเจอนะครับ อาจจะไม่ใช่ all loot แต่ว่าก็น่าจะใกล้เคียงละ นอกจากนี้ครับเวลาที่เราแฮกหรือว่าเดินไปเดินมาเนี่ยระวังโดรนให้ดีนะครับ เจ้าโดรนที่คิดก็คือเจ้าที่มันลอยๆอยู่เนี่ยนะครับทำหน้าที่เหมือนกล้องเลยนะครับ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนที่ได้นะครับ ก็ระวังนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้หลบยากครับ
Look for the E M P parts.
รถไฟตู้แรกที่เราเจอนะครับ เป็นแบบที่จะต้องใส่เอ่อฮาร์ดไดรฟ์นะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บประตูก็จะเปิดนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวระเบิดส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็รอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรือก็จะมาสามารถเอาไปส่งเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำสำหรับใครที่เล่นนะ ถ้าเป็นไปได้ครับทำภารกิจให้ผ่านก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาเงินเสริมทีหลังจะได้มั่นใจว่าเอ่อผ่านแน่ๆนะครับ
Careful, guard.
มาถึงรถไฟตู้ที่สองครับ ลักษณะนี้คือต้องใส่คีย์การ์ดนะ พอใส่เข้าไปก็สามารถเข้ามาด้านในได้นะครับ ซึ่งห้องที่เราเจอนี้จะเป็นแบบที่เอ่อไม่มีระเบิดนะ ก็คือจะเป็นพวกอาวุธนะครับ ก็จะเป็นพวกปืนพกปืนไรเฟิลพวกนี้เป็นรายได้เสริมของเรานะ
Look out, guard. Guard, stay quiet.
Look out, guard. Oi, guard, watch it.
รถไฟตู้ที่สามที่เราเจอครับจะเป็นแบบเทอร์ไมต์นะครับก็เทอร์ไมต์แปะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหมือนตอนที่เราเอ่อเปิดท่อในด่านอื่นๆนั่นแหละ อันนี้คือระเบิดส่วนที่สองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแค่เอาผ่านด่านนะก็สามารถผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับก็เอาเอ่อระเบิดอันนี้ไปส่งที่เรือนะครับแล้วก็กลับไปเอาส่วนแรกไปส่งที่เรือเช่นกันนะครับก็จะผ่านทันทีแต่ถ้าใครที่อยากจะได้เงินที่เยอะๆหน่อยก็กลับมาเอาพวกกระเป๋าที่เหลือไปให้หมดเท่านั้นเอง
Guard. Oi, guard, watch it.
Guard. Watch out, guard. Guard, stay alert.
รถไฟตู้ที่สี่ครับ ตู้สุดท้ายของเรานะครับ เป็นแบบต้องใช้เครื่องเชื่อมนะครับ น่าจะเคยเห็นแบบนี้มาแล้วในด่าน เอ่อ ใน ดี แอล ซี ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เปิดประตูด้วยการเอาไอ้ที่เชื่อมเนี่ย พังประตูนะครับ ก็ฝั่งละสองอันนะครับ จะต้องเปิดทั้งสองฝั่ง ถ้าอยากจะเปิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดฝั่งเดียวก็ได้ครับ สามารถออกได้เช่นกัน หมดแล้วครับ ภารกิจนี้มีเท่านี้เองครับ ค่อนข้างที่จะไม่มีรายละเอียดเยอะ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นนานๆแล้วเหมือนผมนะครับ มันจะแตกต่างจากด่านพวกที่รายละเอียดเยอะๆ อย่าง Golden Green Casino อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เล่นนานๆแล้วกลับมาเล่นนะอาจจะงงๆว่าต้องทำอะไรก่อนหรือหลังนะครับ แต่ว่าด่านแบบนี้จะสามารถเข้าใจได้ง่ายกว่า แล้วก็ อืม เล่นเพลินๆได้นะครับ สำหรับส่วนของคลิปครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็แค่เอาของทั้งหมดไปใส่ที่เรือให้ได้ แล้วผมก็จะเดินวนชั้นล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ เอ่อ เช็คว่ามีกระเป๋าอาวุธที่หลงๆอยู่ด้านล่างบ้างไหมนะครับ แต่ว่ายังไงซะเดี๋ยวผมก็จะเปิดคลิปต่อจนจบภารกิจนั่นแหละเนาะ เผื่อว่าใครอยากจะดูจนจบนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นภาพที่ เอ่อ เร็วปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้แค่วิธีผ่านก็มีเท่านี้แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะสำหรับเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อยากจะดูอะไรเพิ่มนะครับ หรือว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปนะครับ ผมกลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลย แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยสำหรับ Payday เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Sorry, control. Stand down. Just a monkey.
Fucking lovely, lads. With the E M P bomb secured, we can breach the underground facility. It's time to go to motherfucking Russia!